นะครับ เอาเจ้าริ้วสยองครับ มาค้อนเก่าต้นเก่าครับ รอบที่สามครับ สู้กันจนค่ำครับ นี่เป็นไม้เก่านะครับนี่ เอามาใส่เป็นง่ายมาก ไม้สุดท้ายครับ ไม้ที่สี่ เพื่อจะได้นกครับ งานไปเอาเจ้าแต้มลง คิดว่าเหยียบไปละ ครับ ใส่ไม้เก่าต้นเก่าเลยครับ มารอบที่สามนะครับต้นนี้ มันได้ มันจะได้มีตัวนี่เนาะ โค้ใส่กันครับ เต้นไปเต้นมา เงียบแล้ว เหยียบชานนอกนะครับ เหยียบชานนอก ใส่ทั้งหมดสองชานครับ ค้อนในไปเหยียบก็เหยียบค้อนนอก ใส่ค้อนเก่าเลย ใส่ต้นเก่าค้อนเก่า ริ้วสยอง รอบที่สาม แต่จะได้คือเก่า อ๋อ ค้อนในเหยียบบ่ลั่นตัวนี้ เหยียบค้อนในมันบ่ลั่น พ่อดันพันเนี่ยเฮ็ดใหม่ อายุมันคือดัน ดันแท้ว่ะ แต่มาจะได้เหยียบค้อนนอก มันสู้กันโดนแล้วเด้นี่ เหยียบค้อนในบ่ลั่น ค้อนจม แต่มันบ่ตี ว่ามันลั่นไว้ก็เลยดึงมันขึ้น เอาปลดก่อน ค่ำแล้ว ว่าอยู่คือได้เหยียบค้อนเนาะเหยียบค้อนในมันบ่ลั่นมันจมแล้วเนาะ จมจนมันคู่จนมัน ขึ้นเทิงแล้วมัน เอาเบิ่ง โอ้เขาจังไดเนาะ แบบติดบรุษเลยป่ะ ทำไม ปลดยากจะเป็น เดี๋ยวเลือดลอยออกรถ เข้าไปไหน บาดนี่ บ่มีสิทธิ์ออกเลยเข้าแบบนี้ ปลดก็ยากเลยเอา นี่ โอ้ โอ้ ลายงามตัวนี้ไหม เบิ่งก็ชัดเบิ่งก็ชัดครับ เสียงกลางๆ บัวแต้มก็ไม่มี มาพอคำแล้ว เอาน้ำมาใส่ ขนปลาขึ้นก่อน ขนขึ้นปลาขนปลาขึ้นไป ไปเป็นนกบ้าน ไป ว่าอยู่มันคือว่าลั่นเพราะว่าตอนแรกพอเห็นมันลั่นไว้ก็เลย ดันมันขึ้นสูงมันจมมันเหมือนกับลั่นมัน